วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีจัดการกับ เอ่อ ต้องเรียกว่าเป็นจอมโจรเงียบเลยเหรอครับ ที่คอยขโมยเงินออมเพื่อการเกษียณของเราไปแบบที่เราไม่รู้ตัว เคยถามตัวเองกันไหมครับว่า ไอ้แผนเกษียณที่เราวางไว้อย่างดีเนี่ย ถึงเวลาจริง ๆ แล้ว มันจะพอใช้จริงหรอ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ หลายคนเลยนะ วางแผนมาเป๊ะมาก แต่พอถึงเวลาเกษียณจริง ๆ อ้าว เงินที่เก็บมาทั้งชีวิตกลับไม่พอใช้ซะงั้น มันเป็นเพราะว่ามีศัตรูตัวหนึ่งครับ ที่เรามักจะลืมคิดถึงมันไป มันคอยกัดกินเงินออมของเราอยู่เงียบๆตลอดเวลาเลย และศัตรูตัวร้ายที่ว่านั่นก็คือ เงินเฟ้อครับ ใช่แล้วครับ เงินเฟ้อนี่แหละ คือจอมโจรเงียบที่ทำให้เงินในกระเป๋าเรามีค่าน้อยลงทุกวันๆ เอาละคะมาดูกันที่เห็นกับตาเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้าปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยมันใหญ่หลวงกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย แล้วจะทำให้เห็นว่าเป้าหมายเกษียณที่เราเคยตั้งไว้ เอ่อ อาจจะต้องโยนทิ้งแล้วคิดใหม่หมดเลยก็ได้ครับ และนี่คือภาพใหญ่ที่น่ากังวลมากเลยนะครับ ลองดูภาพนี้สิครับ จะเห็นเลยว่าฐานของพีระมิดที่เป็นคนวัยทำงานอย่างพวกเราเนี่ย มันเล็กลงเรื่อย ๆ เลยนะ ในขณะที่ยอดข้างบนที่เป็นผู้สูงอายุกลับกว้างขึ้นกว้าง ความหมายของมันก็คือ ภาระในการดูแลตัวเองตอนแก่เนี่ย มันจะตกอยู่บนบ่าของแต่ละคนแบบเต็มๆเลยครับ แล้วไอ้คำว่าเงินเฟ้อเนี่ยสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้พูดแบบบ้านๆเลยนะครับ มันก็คือภาวะที่ข้าวของมันแพงขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละครับทำให้เงินเท่าเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยซื้อของได้น้อยลง หรือพูดอีกอย่างก็คือ พลังในการซื้อของเงินเรามันหดหายไปนั่นเองครับ โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ ว่าไอ้จอมโจรเงียบตัวนี้มันทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของจริงกันเลยดีกว่าค่ะ สมมตินะครับว่า วันนี้เราตั้งเป้าเลย ว่าอยากมีเงินใช้ตอนเกษียณสัก สิบ ล้านบาท โห เป็นตัวเลขที่ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน พอมีเงินเฟ้อเข้ามาปุ๊บ เป้าหมาย สิบ ล้านของเรามันจะไม่อยู่ที่เดิมอีกต่อไปแล้วครับ ดูที่กราฟนี่สิครับ สมมติว่าเงินเฟ้อเฉลี่ยแค่ปีละ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ แค่ สิบห้า ปีผ่านไป เงิน สิบ ล้านในวันนี้จะมีค่าเท่ากับเงินเกือบ สิบห้าจุดหก ล้านในวันนั้น แล้วถ้าเป็น สามสิบ ปีข้างหน้าล่ะครับ ใช่เลยครับ ในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า ถ้าอยากจะมีพลังการซื้อเท่ากับเงิน สิบ ล้านในวันนี้ เราต้องมีเงินมากถึง ยี่สิบสี่ ล้านสองแสนบาทครับ ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ มากกว่าเป้าเดิมเกิน สอง เท่าอีก นี่แหละครับ คือพลังทำลายล้างของเงินเฟ้อที่เราต้องสู้ด้วย พอเห็นขนาดของปัญหาแล้ว อาจจะท้อกันใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับคำถามคือ แล้วเราจะสู้กับมันยังไงคำตอบก็คือ เราต้องมีกลยุทธ์ครับ ต้องวางแผนการลงทุนให้ถูกทาง กลยุทธ์สำคัญที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าการจัดสรรสินทรัพย์ หรือที่ได้ยินบ่อยๆ ก็คือ asset allocation นั่นแหละครับ หลักการมันง่ายมากเลยนะ ก็คือการกระจายความเสี่ยง เหมือนกับสุภาษิตที่ว่าอย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว แต่ให้แบ่งเงินไปลงทุนในสินทรัพย์หลาย ๆ อย่างแทน แล้วก็มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากจากมอธรรมศาสตร์มาสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยนะครับ เขาบอกไว้ชัดเลยว่า ถ้าเราจะมีชีวิตหลังเกษียณยาวๆ เป็น สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย พอร์ตของเราจำเป็นต้องมีสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อย อย่างหุ้นเข้าไปผสมอยู่ด้วย เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ผลตอบแทนมันวิ่งแซงเงินเฟ้อให้ได้นั่นแหละครับ อ่า แล้วหน้าตาพอร์ตมันจะเป็นยังไง นี่คือตัวอย่างพอร์ตจากการวิจัยชิ้นนั้นเลยครับสำหรับคนที่จะใช้เงินหลังเกษียณไปอีกสัก ยี่สิบ ปี สัดส่วนที่เขาแนะนำคือ หุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์พันธบัตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทองคำอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เขาบอกว่าแบบนี้แหละเป็นการจัดพอร์ตที่สมดุล แล้วก็มีโอกาสรอดสูง แต่ต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างนะ สัดส่วนของแต่ละคนจริง ๆ ก็ต้องปรับให้เข้ากับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ด้วย โอเค พอเรามีกลยุทธ์ในหัวแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะสร้างพอร์ตแบบที่ว่าเนี่ยขึ้นมาได้ยังไง ตรงนี้ล่ะครับที่เครื่องมือทางการเงินต่างๆ จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในบ้านเราเนี่ยก็มีเครื่องมือให้เลือกใช้เยอะแยะเลยนะครับ เรียกว่าเป็นชุดเครื่องมือส่วนตัวเลยก็ได้ ไล่ไปตั้งแต่กองทุนประกันสังคม กองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอชสำหรับฟรีแลนซ์ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ พี วี ดี ของชาวออฟฟิศ กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข แล้วก็มีประกันบำนาญด้วย ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละตัวก็มีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไปครับ ถ้าพูดถึงตัวที่ฮิตฮิตๆกันในภาคสมัครใจเนี่ย ก็หนีไม่พ้น สอง ตัวนี้ครับ พี วี ดี กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ข้อแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือ พี วี ดี เนี่ยนายจ้างจะช่วยเราออมด้วย เขาจะใส่เงินสมทบมาให้เราอีกก้อนหนึ่ง ซึ่งมันเป็นสวัสดิการที่ดีมากๆ ใครมีต้องใช้เลยครับ ส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเราเป็นคนคุมเกมเองทั้งหมด เลือกเองลงทุนเองทำให้มันยืดหยุ่นมากๆ ในการจัดพอร์ตให้สู้กับเงินเฟ้อได้ครับ นอกจาก สอง ตัวนั้นแล้วก็ยังมีเครื่องมือเฉพาะทางอีกนะครับ อย่างกองทุนประกันสังคมเนี่ยก็เป็นเหมือน safety net ขั้นพื้นฐานสุดๆสำหรับคนทำงานในระบบเลย ส่วนกอช อันนี้เกิดมาเพื่อพี่น้องฟรีแลนซ์และคนทำงานอิสระโดยเฉพาะเลยครับสำหรับข้าราชการก็จะมีกบขเป็นของตัวเอง และสุดท้ายประกันบำนาญ อันนี้เจ๋งตรงที่มันจะเปลี่ยนเงินก้อนของเรา ให้กลายเป็นเงินรายเดือนที่แน่นอน เหมือนเรายังมีเงินเดือนเข้าทุกเดือน แม้จะเกษียณไปแล้วก็ตาม เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามีทั้งกลยุทธ์ทั้งเครื่องมือครบมือแล้ว แต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันจะไม่มีความหมายเลยนะครับ ถ้าฐานบ้านของเราไม่แข็งแรง ดังนั้นจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดเลยที่ทุกคนทำได้ทันที ก็คือการจัดการหนี้สินครับ ใช่เลยครับ เพราะก่อนที่เราจะไปสร้างความมั่งคั่ง สร้างอนาคตได้เนี่ย เราต้องเคลียร์เรื่องการเงินในปัจจุบันให้เรียบร้อยก่อน การที่เรามีหนี้สินเยอะๆ โดยเฉพาะหนี้ที่ดอกเบี้ยแพงๆ นะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการพยายามตักน้ำใส่ตุ่มที่มันรั่วอยู่ ตักเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที ลองมาดูตัวอย่างจริงกันครับ ในตารางจะเห็นว่ามีหนี้อยู่ สาม ก้อนใช่ไหมครับ มันมี สอง วิธีหลักๆ ในการจัดการเลย วิธีแรกเขาเรียกว่าโปะหนี้ดอกเบี้ยสูงก่อน ก็คือไปจัดการบัตรเครดิตของธนาคารกอที่ดอก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ให้หมด เพราะมันเป็นหนี้ที่แพงที่สุด ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือ ปิดหนี้ก้อนเล็กก่อนเพื่อสร้างกำลังใจ ก็คือไปปิดยอด สองหมื่น บาทของธนาคารคอให้จบๆไป จะได้มีเจ้าหนี้น้อยลง ซึ่งไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนนะครับ บอกเลยว่ามันช่วยให้เราปลดหนี้ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมแน่นอน มาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้น่ากลัวจนรับมือไม่ได้ เรามีทั้งกลยุทธ์การจัดพอร์ตเพื่อสู้กับมัน และเราก็มีเครื่องมือดีๆ อยู่ในมือ เพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองแล้ว
ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะเริ่มกันเมื่อไหร่ อย่าลืมนะครับว่าในการลงทุนเนี่ย เวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้เปรียบมากเท่านั้นครับ